ว่าวขนาด 3 เมตรขึ้นบนเลยครับ ขึ้นบนกับออกข้างนะครับ เพราะว่าจะบังคนข้างหลังนะครับผมจัดเฟรมจังน้อยครับ ตัวใหญ่เอียงข้างนะครับ ซ้อนๆกันเข้าให้ได้นะครับผม ว่าวตัวเล็กนะครับแถวหน้าเลยครับ หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยตัวน้อยๆเขียวๆนั่งข้างหน้าเลยลูก เอาข้างหน้าเลยครับ ว่าว แน่นแล้วครับเอาคนเข้ามาครับบานนี้ ว่าวแน่นแล้วครับ แดงเทาแดงเทาขึ้นข้างบนได้ไหมครับ แดงเทา ครับ เสร็จมุมนี้ขออีกภาพหนึ่งนะครับมุมโน้นนะครับ ว่าวพิมพ์ลายนะครับผม ครับผู้ที่เข้าร่วมนั่งข้างหน้าได้เลยครับผมว่าว background สวยงามนะครับ โอเคป๋าดำป๋าดำลงมาข้างล่างครับ เสียบคางนี่ป๋านี่ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับโบแมนครับป๋าลงมาล่างเลยครับ มองกล้องนะครับ
ครับผม
แล้วครับ ภาพย้อนแสงนะครับ ปรับปรุงอีกนิดหน่อยขอฝั่งนี้ครับ ขอเลี่ยงฝั่งนี้อีกนะครับผม มันอยากย้อนจังหน่อย ครับตั้งโซนเลยครับ ขยับไปอีกนิดนึงนะครับผม ครับขยับไปประมาณอาจารย์ต้นคนอีสานนะครับผมขยับไปเลยครับ
มาท่าได้ดิล่ะ
จะได้ โอเคสวยเลยครับ ตั้งเฟรม
ตัวนี้ที่คือวะนี่
ขยับใกล้ๆกันด้วยครับเดี๋ยวมันจะหลุดเฟรมนะครับผม ใกล้ๆกันไว้นะครับ
โอ้หลากหลายอาจารย์นะครับมานะครับ
อาจารย์เบาวิวมองกล้องนะครับผมพร้อมแล้วนะครับ
ไฮไลท์ของงานนะครับ5 เมตรก้านลานนะครับ
ยืนนิ่งๆนะครับเดี๋ยวจะจับให้เป็นช็อตไปเลยนะครับผม
อลังการงานวาวนะครับ มิตติ้งน้อยนาเหล่านะครับครั้งที่2นะครับ มิตรภาพแห่งสายลมนะครับ ครั้งที่2นะครับผมมาฐานเตาเลยพี่น้อง โอ้ครับผมมาอีกหนึ่งดวงนะครับผมนี่ครับ
รอเบาจีแป๊บนึงนะครับ
จานเบ้าลงนะครับ
ยิ้มข้างไว้นะครับเดี๋ยวผมจะสไลด์ไปเลย ดูกล้องผมนะครับ
คลิปนี้คุยยังไรนะครับพามางานมิตติ้งวาวนะครับผม มาทานเตาเลยพี่น้อง ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนนะครับผมมาทานครับผม